พวกเราคือหน่วยทหาร ผมมาเอสผมมาจาก เอ ซี พี Foundation และเข้ามาจากทหารบกไทย และนี่ ไรประวัติเหมือนกัน โอเค ขึ้นน้นขึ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 ้นหอเราจะกลับไปที่เดิมกัน ฉันเป็นคนขับ โอ้ อ่าแล้วต่อลง Let's go ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไอที่จริงไม่ได้เป็นโควิดหรอก เออที่จริงก็เป็นปกติอยู่แล้วอะ อาการไอ ตอนเวลาผมเปิดแอร์เย็นๆไม่ต้องแปลก เราจะพาไปดูสถานที่ลับที่หนึ่งที่ จะเรียกว่าลับแบบลับโคตรอะ ดูนะดูดูดูไม่ต้องแปลกนะว่าทำไมถึงจะพากันมาที่นี่ เพราะแถวนี้มันลับโคตร มันมีอยู่สักประมาณสามที่ไอเรื่องนี้เราจะเป็นเดี๋ยว ผมมีความรู้สึกว่าทำไมทหารมันผิดปกติผิดปกติจากเดิม นี่นี่คือหลุมศพ อย่าหาว่ามันเป็นหลุมศพธรรมดา เพื่อนเขาจะรู้ตัวไหม เอา เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาเข้าดิ <laughs> โลเมทหาร ทำไม่ดัง ไหนพูดยังไง ผมเคาะสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคตัดมาตะกี้น้องผมลอง <gasps> ซาบซึ้ง โอเคไทย ใช่ใช่ โอเคเราจะไป <coughs> เราจะไปกันเลย ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะไปไหนต่อดี คือมันมีหลายที่ที่เรายังไม่ได้ไปกันเลย คิดมาคิดไปก็คิดนานอยู่ โอ้แล้วดูสภาพรถโอ้ เอาเราจะไปกินข้าว เราไม่รู้เหมือนกันสนาม เราไม่รู้ แต่มันมีที่หนึ่งที่ผมนั้นมันเป็นความลับแบบความลับสุดยอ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 ดขนาดไหนกันเหรอ คือมันยอด จุดเนี้ย เนี่ยเนี่ยจุดนี้นะครับคือ ใครรู้ก็ช่วยกันบอกกันด้วยนะว่ามันคืออะไร แปลกผิดปกติห้องลับ ห้องลับแต่ไม่รู้วิธีเปิดเอาไงดี ห้องลับ ฉันจะพาไปดูทุกที่ เอาเฮ้ย เอาก็ขึ้นได้นี่ อ๋อ เอาเอาเดี๋ยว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 พลทหาร พลทหารใจเย็นอ่าเราจะเป็น จะพาให้เขานำ แต่คนไม่สามารถนำได้เพราะว่าเขานั้นไม่ใช่ หนึ่งในสมาชิกของ แบบนี้ เฮ้ยท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะ แว่นตาแถวนี้มันมัน เออจะเรียกว่าอะไรอะ แสงนั่นแต่จริงๆแล้วถ้าไม่เล่นตอน นี่คือเพื่อนผมนะผมไม่ได้นัดเขามาเขามาเขามาเองและก็อีกคนคนแปลกหน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาคือใคร เราคือหน่วยทหารจุด เอ็กซ์ ดี เอาปุ๋ยกันเนี่ย นี่สาเหตุที่พลทหารหลายคนตายเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด จำไม่ผิดจริงๆ สิ่งที่ทำให้ทหารตายก็เพราะฮอตกแค่นั้นแหละ อ๋อจุดนี้ขวับ อื้ออื้อโอ้ หัวเคไม่หยุดเลยอ่ะขึ้นมาได้แล้ว เลขคนละ หัวชอบจะเคกเท่านั้น <laughs> นั่นนะหัวเคกอีกแล้ว เพื่อนตัวสูงแต่ทำไมเขาขึ้นมาได้ นี่คือไฟห้องลับ โอ้เราควรจะใช้อะไรดี มืดจริงอะ ทำไมเตรียมไฟฉายมาอันไหนไฟฉาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไร เฮ้ยห้องลับ ห้องลับ เฮ้ย เฮ้ย Easter egg พลทหารพลทหารอันตรกรแล้วก็บางสิ่งบางอย่าง Easter egg ที่ถูกซ่อนไว้ไอ้นี่ผมเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย แต่ทำไมไฟฉายมันไม่ติดอ่ะ อาถรรพ์อาถรรพ์ โอเคติดละ นี่คือติดใช่ไหมนะ เออแล้วไงต่อ ตามมาเดี๋ยว อาม่า ก็จะตาม <coughs> ไม่อีกคนล่ะ โอ้ยมืดจริงนะ เอาอีกคนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอีกคนล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกนายล่ะ เอ่อ สักครู่เดี๋ยวผมเข้าใจอ๋อ ผมเข้าใจแล้วมันเป็น การ์ด โอเคตะกี้โอ้ อ๋อ โอเค มองไม่เห็นอะ <coughs> เพื่อนเราก็คือไปกันแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วอีกนายอ๋ออีกนายอยู่นั่นโอเคเราจะ รอด้วย เพื่อนรอด้วย อัดคลิปอยู่ แล้วดูท่าขึ้น โอ้ ท่าขึ้นของผมอนาถสุดแล้ว อ่ะเพื่อน ขึ้นเลย จังหวะนี้เราคือหน่วยทหาร เรียกคนละอ่ะไปกัน โย ไปกัน คุณยินดี ยินดีด้วยนะครับ ถ้าคุณนั้นได้อัด คุณได้อยู่ในคลิปกับคน เอ่อ กับคนแปลกหน้า ใช่ คนแปลกหน้า กับคนแปลกหน้า เออ ก็ถือว่ายินดีกับเขาด้วยนะที่ออกช่องคลิปของผมอ่ะ อ่า ว่าแต่เล่นไปแล้วก็คิดถึงคอมนั่นเนี่ย มันเหมือนกันไหม Roblox กับ Call of Roblox ก็คือเขาจะสรรหาสารพัดเกมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire เกม Call of เกม Call of ใน map Roblox ไม่ค่อยนิยมเพราะว่า น้อยมากที่เขาจะรู้จักกันว่า Call of Duty มันมี โอ้โห ท่าลงจอด ดูครับท่านผู้ชมท่าลงจอด โอ้ <coughs> โอ้ โอเค เฮ้ย เอา มันคือ what is it what is it เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ทำอะไรของนาย เอ้ย เตเลอร์ คือ Easter egg เหรอ ทำอะไรดี แค่นี้ใช่ไหม เฮ้ย จะเกิด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ เมื่อฉันกด เฮ้ย ไอ้นี่กดไม่ได้ อะไร เหมือน โอ้มันมันมองหน้านี่ก็คือตกใจ อ๋อ กดเหรอ แล้วไงต่อ ไงต่อมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น Tempest กลัวอะไร กลัวอยู่ ขอพกไฟฉายก่อน โอ้โห ยังสว่าง โอ้ เฮ้ย ข้ามหาย เดี๋ยว จะปิดเปิดเล่นไหมตกใจหมดเลย <coughs> เลิกปิดเปิดเล่นได้ยัง ฮะ โอเค <coughs> เขาน่าจะรู้แล้วนะว่าผมทำ YouTube อะ ไงต่อ เพื่อนเขาทำอะไรอะ สวิตช์เปิดเหรอ เฮ้ย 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 เริ่มไม่ เริ่มมาไม่ชอบกลแล้ว กด กดยังไงอะมันจะเกิดอะไรขึ้นอะ อะไรเพื่อนเลยทำอะไร พวก เดี๋ยว เดี๋ยวเลยจ้า เฮ้ย ฉันด้วย <laughs> อย่าลืมกันนะ เอา เอา เอาหัวหาย เอาหัวหาย หัวหาย โอ้นี่คือ the speed the speed the giant walk อย่าไปโดนเธอนั้นกลัวไฟฟ้าช็อต อะไรคือยิง นี่ ให้ทำลายแผงวงจรหรืออะไร ไม่เข้าใจ หน่วยทหาร รถ อ๋อ รถ ได้ เลือกรถ ไว้ใจฉัน มา เอ่อ <coughs> ไปยเดี๋ยวกดผิด ขอลบอ่ะ อ่ะถัดกันนั่ง มาริโอ I am Mario แล้วดูท่ายืน โอ้ กลัว กลัวหัวชนจัง โอ้ เออ เสียงอะไรอะ แล้วดู โอ้ยืน อิลูมินาติ บั๊กเหรอ หรือ ให้ลง หรือ เพื่อนเขาไม่พูดอะ ความบรรลัยมาแล้ว หลอดสัชันโอ้หมดอารมณ์เลย โอ้ เปิด สักครู่ แล้วคนละ คนละ อู้ไป อีกคนก็ อิเซเดลู ก็ ออกไปแล้วใช่ ก็ถือว่าขอแสดงความยินดีด้วย ซึ่งแบตผมก็ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ออกเลย ทำไมเขารู้ตัว โอเค เดี๋ยว เอาเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับวันหน้านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะมีเวลาว่างวันไหน เอาไว้ลงคลิปไหน โอเค บาย
เล่นเกมไอ้สองสอง